ที่จังหวัดระยองเนี่ยเรียกว่าหนักมากค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่งเพจที่ใช้ชื่อว่าระยองต้องประกาศด่วนเลยนะคะว่าหลายพื้นที่ของระยองตอนนี้รับน้ำไม่ไหวแล้วต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์จากลูกเพจระยองในแต่ละจุดว่าท่วมตรงไหนอย่างไรบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยที่อัพกันอยู่ในเพจเนี่ยยี่สิบจุดค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านแรงซอยสิบเจ็ดน้ำคอกซากพงอำเภอแกลงหนองว่าห้วยโป่ง วัดพงสวัยสวนแก้วแมคโครซอยหกเคหะน้ำคอกเขตซากพง นี่อย่างนี้เป็นต้นหมู่บ้านก็หลายจุดนะคะหมู่บ้านศรีสุนทรตรงข้ามอัดสำน้ำใกล้จะเข้าบ้านแล้วหมู่บ้านพรเทพที่ตำบลชากพงท่วมหนักมากเจ็ดสิบสองหลังท่วมหมด เวลานี้น้ำก็ยังไม่ลดไฟก็ดับ นี่อัปเดตกันเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณผู้ชมท่วมหนักมากแล้วหลายแห่งเสียหายค่ะอย่างแถวแถวแยกเทศบาลทับมาล้นแล้วนะคะ ล้นแล้วก็ท่วมเข้าบ้านสายล่างก็มีคนเขียนเข้าไปบอกระบายไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องขนของหนีน้ำอ้าวชาวระยองเป็นยังไงกันบ้างคือมันตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่สองวันที่แล้วอ่ะพี่ไก่
ครับ
วันซืนตกหนักเมื่อวานก็ตกหนักนะคะ แล้วหลายจุดเลยท่วมเนี่ยมีสูงตั้งแต่เมตรหนึ่งไปจนถึงสองเมตรฝนหยุด แต่น้ำมันก็ยังแรงและระดับน้ำดูเหมือนจะยังไม่ค่อยลงค่ะ ชาวบ้านเขาบอกจริงๆภาวนาให้วันนี้เนี่ยฝนไม่ตกลงมาซ้ำถ้าไม่ลงมาซ้ำเนี่ยน่าจะดีขึ้นแต่อย่างที่บอกพยากรณ์อากาศบอกมาแล้วนะคะวันนี้ภาคตะวันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นี่ เป็นเกิดภาพอย่างนี้อุทกภัยที่จังหวัดระยองค่ะ ขนตู้เย็นกันลูกเล็กเด็กแดงต้องขนกันออกมาจากบ้าน เนี่ยค่ะจุดที่ท่วมสูงก็นี่เลยต้นขาบนเลยนะคะบางจุดก็ถึงเอวอะระยอง มีจุดที่เป็นห้องแถวที่อำเภอปลวกแดงสองร้อยห้องทุกห้องถูกน้ำท่วมตั้งแต่เมตรหนึ่งถึงสองเมตรค่ะเจ้าของห้องตอนกลางวันเข้าไปทำงานแล้วห้องก็ถูกล็อกเอาไว้ไม่มีใครขนย้ายทรัพย์สินได้ทันเลิกงานกลับบ้านมาอีกทีถึงได้รู้นะคะว่าห้องพักถูกน้ำท่วม บางคนเนี่ยรถเอาไปจอดข้างนอกไม่ทันมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย เป็นภาพอย่างนี้ที่จังหวัดระยองยังหนักอยู่นะคะ อ้าว คุณผู้ชมที่ระยองจะแจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาผ่านหน้าจอของเราก็ได้นะคะ อีกจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีค่ะตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาเมื่อวานก็ตกหนักนานหลายชั่วโมงค่ะ บริเวณร้านอาหารครัวริมโขงซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำก็ทะลักเข้าท่วมร้าน เดือดร้อนรถเก๋งจอดอยู่คันหนึ่งก็จมน้ำไปเลย ไม่ต้องพูดถึงโต๊ะเก้าอี้เครื่องครัวนะคะถูกน้ำพัดไหลไปเลยค่ะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ร้านถูกท่วมเป็นประจำเพราะว่าอยู่ใกล้คลองแต่ครั้งนี้รู้สึกจะหนักกว่าทุกๆครั้งมาแรงแล้วก็มาเร็วพัดพาเอาสิ่งของเครื่องครัวโต๊ะเก้าอี้ไปหมดเลย นี่ที่ชลบุรีนะคะ ไปดูอีสานกันสักจังหวัดหนึ่งค่ะอีสานวันนี้อย่างที่บอกเนี่ยจริงๆฝนจะตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่เมื่อวานก็ตกหนักกันหลายจังหวัดขอนแก่น สี่โมงเย็น ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะบ้านเก่าน้อยหมู่เจ็ดตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่ทั้งลมทั้งฝนนะคะ เห็นชาวบ้านเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นลมพายุหมุนเข้ามาเลยพี่ไก่
อืม
เสียงดังสนั่นไปทั่ว ประมาณสักสิบนาทีพัดผ่านไปทิ้ง ความเสียหายเอาไว้อย่างนี้นะคะ นี่เสียหายเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ